ครับผมวันนี้จะมาเปลี่ยนชุดเสื้อลูก DGF 899i นะครับ เนื่องจาก ตัวเก่าครับ แหวนหักครับ ก็ได้เสื้อสูบเลื่อย 5800 45.2 มิลครับ มาใส่ กับตัวนี้ ซึ่งเสื้อลูกเดิมจะขนาด 46 มิลนะครับผม จะลองมาใส่ดูว่า ใส่แล้วอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นโครงสร้างของเลื่อยยนต์ 5800 นะครับ ใส่ 45.2 มิลได้นะครับผม แต่ของเดิมมัน 46 มิล เป็นเสื้อสูบอัปเกรดครับ ประมาณนั้นจะแรงกว่า 45.2 มิล เปลี่ยนครบชุดครับผม ตัวนี้ ลูกสูบ 46 มิลนะครับ เลื่อย 5800 1E46 แต่สามารถใส่พวกเสื้อสูบ 45.2 ได้ครับ เสื้อสูบ เลื่อย 5800 ทั่วไปครับประมาณนั้น ถ้าใครหาลูก 46 ไม่ได้ก็ใส่เลื่อย ใส่พวกเสื้อลูก 45.2 ครับผม ตัวนี้ เอากิ๊บออกก่อนครับ ตัวนี้ยัง เดี๋ยวถอดลูกออกมาก่อน ค่อยทำความสะอาดครับ จะได้สะอาด เอากิ๊บออกก่อน มีบ่าครับตรงนี้ เอาออกตรงนี้ ปึ๊บ มีคลิปสองฝั่งครับ จะออกฝั่งไหนก่อนก็ได้ครับ ได้ใช้เหล็ก ดันออกมา พอออกสองฝั่งจะได้สะดวกครับ เวลาใช้ ดันสลักเนาะ กิ๊บล็อกตัวนี้ ตัวนี้เป็น เสื้อสูบ 5800 ครับ รุ่น 45.2 มิล ลูกสูบ 45.2 มิลครับ เป็น บล็อก 5800 เดิมๆครับตัวนี้ เดี๋ยวแกะดูพร้อมกันครับผม เราจะมาวัดขนาดใส่กันเลยว่า มันโตกว่ากันขนาดไหนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นลูก จากค่ายนี้ครับ ZX ครับตัวนี้ จะมาใส่ ZX 45.2 FB ครับผม นี่เสื้อสูบ2พอร์ตครับผม ลูกสูบ นี่ ตัวข้างบนแบบปัดเงาสวยงามครับผม เดี๋ยวครับดู ตัวนี้ จะลองลูกสูบตัวนี้ครับมาใส่ ปื๊ด 45นี่ความหลวม ครับตัวเดิมๆนะครับ 46 มิล
พี่อาร์ทำแบบวันนั้นดีไหม
เห็นไหมแน่นพอดี ลูก 46 ครับใส่กับตัว 45.2 ครับตัวนี้ลูกเก่ามัน จะสังเกตว่า ใส่ไม่ลงเลยนะครับลูกใหญ่กว่ากัน 1 มิลเนาะโอเค มาเนื่องจากเลื่อย DGF 899i ครับผม ก้านสูบเขียน รหัส 58 นะครับก็คือเป็น เลื่อยยนต์ 5800 นะครับผม นี่เห็นไหม 58 ตรงนี้ครับนี่เขียนไว้ เขียน 58 นะครับ ครับสำหรับการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับคือตัวนี้เป็นชุดเดิมติดเครื่องมาแล้วก็แค่เอาน็อตตัวนี้ออกครับ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปใหม่ครับ น็อตตัวเดิม ไม่ต้องเปลี่ยนน็อตนะครับ ใส่เข้าไปเตรียมอุปกรณ์ให้ครบประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นกรองอากาศนะครับ ที่ดูดอากาศเข้าไปถ้าเครื่องใครเจอพวกมีฝุ่น มีอะไรเข้าไปหรือกรองอากาศใครชำรุดนะครับ ต้องรีบแก้นะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ ฝุ่นเข้ามาในแข็งเครื่องครับผม เห็นไหมเอ่ย เต็มเลยครับ แน่นเอียด สร้างความเสียหายครับผมลูกสูบ ติดเลยครับผม ลายเป็นเส้นครับ คาบูของ 899i ครับ ของดากอนไฟนะครับ จะ ข้างในนี่สีเหมือนกันเลยครับ ตรง2ขีดนี่ครับมีขีด1กับ2ขีดนะสังเกตนะใครจะล้างคาร์บูเรเตอร์ ตัว2ขีดนี้จะเป็นฝ่ายฝั่ง H นะครับ ส่วนขีดเดียวจะเป็น ฝั่ง L ครับตัวนี้ขีดถ้าใครถอดล้าง ให้ระวังด้วยนะครับดูสัญลักษณ์ดีๆ L กับ H ครับ คาบูดากอนไฟครับใครถอดแล้วประกอบไม่เป็นครับก็ตามนี้ครับคาบูเดิมๆ ครับผมประกอบชุดใหม่เข้าไปครับผม นี่คาร์บูเรเตอร์ครับใส่เหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ก็เป็น ไกเล็กนะครับฝั่ง ในนี่ ใส่ไกเล็กเข้าไปก่อน เหมือนกับใส่คาร์บูเรเตอร์ทั่วไปนะครับ ใส่นี้เข้าไป ใส่น้ำมัน โอเคประมาณนี้ตัวนี้ก็ใส่ เหมือนกับใส่ เดิมๆเหมือนกันครับผม ก็ใส่2รูเลยครับ เข้าไป ใส่ด้วยกันได้ครับ กองกระดาษกับกอง ผ้า แบบรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่า มันจะดีกว่ารุ่นใหม่ ทำความสะอาดก็ง่ายครับถอดล้างได้ตัวนั้น ก็กระดาษก็ต้องเป่าทำความสะอาดอย่างเดียว แต่ก่อนล้างนี่คือล้างพวกไปเลยนะ วอร์มเครื่องครับ ใช้งานจริงนะครับผมเดี๋ยว ตัวนี้เสื้อสูบ 45.2 มิลนะครับเสื้อสูบ 5,800 ทั่วไปครับผม2 pot ตัวแรกครับ ZX เสื้อเดิมๆของรุ่นนี้จะ 46 มิลนะครับผมแต่ตัวนี้ ใส่ 45.2 ได้เหมือนกันครับผม กำลังอัด ไป ลองด้วยกันหลังจากประกอบเสร็จแล้ว เสื้อลูกใหม่ ดูสิ เป็นยังไงบ้าง อึ๊บ ลุ้นด้วยกันครับผม เดี๋ยวตั้งขึ้นอีกนิดนึงนะครับคาบูเลเตอร์ เครื่องเก่าเครื่องใหม่จูนมาไม่เหมือนกัน ลืมดันชกกลับ โอเค เสียงเร้าใจ แต่น้ำมัน 2T น้อยไปนิดครับ เดี๋ยวเติมน้ำมัน 2T แล้วก็จูนก็จบงานครับผม 45.2 กับ DGF 899i ครับ จากลูก 46 เหลือ 45.2 เป็นเลื่อย 5800 รุ่นธรรมดาไปแล้วครับ DGF โอเคครับ